สวัสดีนะครับทุกคน วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีเพิ่มวันใช้งานสำหรับซิมเติมเงิน dtac นะครับ สำหรับใครที่ วันใช้งานใกล้จะหมด หรืออยากจะเพิ่มวันใช้งานให้กับเบอร์สำรองนะครับ ที่ไม่ค่อยได้เติมเงินก็ได้เช่นกันนะครับ อย่างของผมเนี่ยนะครับ วันใช้งานใกล้จะหมดแล้วนะครับ โดยก่อนวันใช้งานจะหมด 15 วัน ทางเครือข่ายเขาจะส่ง SMS มาบอกก่อนนะครับ ว่าวันใช้งานคุณใกล้จะหมดแล้วนะครับ การเพิ่มวันใช้งาน dtac ก็มีอยู่ 2 วิธีนะครับ 1. เติมเงินขั้นต่ำ10 บาทนะครับ ก็จะได้วันใช้งาน 30 วันนะครับ 2. ซื้อวันใช้งานนะครับ โดยเริ่มต้นเดือนละ 3 บาทเท่านั้นเองนะครับ เรามาดูอัตราค่าบริการสำหรับซื้อวันใช้งานซิม dtac นะครับ โดยเริ่มต้นที่ 3 บาท ได้ 30 วัน หรือ 1 เดือนนั่นเองนะครับ 9 บาทได้ 90 วันหรือ 3 เดือน 15 บาทได้ 180 วันหรือ 6 เดือนนะครับ ก็เฉลี่ยตกเดือนละ 3 บาทนะครับ โดยโปร 15 บาท 180 วันหรือ 6 เดือนนี่จะคุ้มกว่านะครับ ตกเดือนละแค่2บาท50นะครับ คุ้มที่สุดนะครับ โปร 15 บาทนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มสมัครกันเลยนะครับ โดยก่อนวันใช้งานจะหมด 15 วันนะครับ ทางเครือข่ายเขาก็จะ ส่ง SMS มาบอกนะครับ ว่าวันใช้งานคุณใกล้จะหมดแล้วนะครับ เรามาดูรหัสกดกันเลยนะครับ แพ็กเกจ 3 บาทได้ 30 วันหรือ 1 เดือน กดดอกจัน 113 ดอกจัน 30 ชาร์ปแล้วกดโทรออกนะครับ เมื่อกดโทรออกแล้วเราก็รอสักครู่นะครับ ใจเย็นนะครับ หลังจากนั้นทาง dtac ก็จะ SMS บอกเรานะครับว่าเติมวัน 30 วันในราคา 3 บาทให้แล้วนะครับ เรามาดูรหัสกดแพ็กเกจต่อไปกันเลยนะครับ แพ็กเกจ 9 บาทได้ 90 วันหรือ 3 เดือน กด ดอกจัน 113 ดอกจัน 90 ชาร์ป แล้วกดโทรออกนะครับ สำหรับ 9 บาท 90 วันนะครับ และรหัสกดแพ็กเกจ 15 บาทได้ 180 วันหรือ 6 เดือน กดดอกจัน 113 ดอกจัน 180 ชาร์ป แล้วกดโทรออกนะครับ โปรนี้จะคุ้มที่สุดนะครับ เฉลี่ยตกเดือนละ2บาท50นะครับ คุ้มที่สุดนะครับโปรนี้นะครับ สำหรับใครที่อยากได้วันใช้งานสะสมเยอะๆนะครับ เราก็สามารถสมัครซ้ำได้นะครับ แต่นะครับมีแต่นะครับ แต่วันใช้งานสะสมสูงสุดได้ไม่เกิน 365 วันนะครับ อย่าลืมนะครับ สำหรับผมก็ขอจบคลิปการแนะนำวิธีการ เพิ่มวันใช้งานซิมเติมเงิน dtac แต่เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ วันหน้าจะมาแนะนำวิธีการเพิ่มวันใช้งานซิมเติมเงิน TrueMove S และก็ AIS One Two Call นะครับ สำหรับผมก็ขอจบ แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ